อ่าสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะมื้อนี้ก็มาอยู่ครับ บ่าวที่นะครับ เอายังก็ซ่องยังก็แนะนำตัวเลย
ครับ YouTube ในทีครับผม
มื้อนี้ก็สิมาเรียนอ่าเพลงให้สู่พี่น้องฟังเนาะ
เอาพักมาคะ
เบอร์เก่ายังฝ่อล่อนะครับมา cover เพลง
เสาอยู่ไหนวะ
ม่วนๆนะครับผู้ศรีวิไลนะครับอ่ะ
มันไม่มันไม่
มาไปอาจารย์นักดนตรี
อาศัยไม่ได้เนี่ยเสาอะ
เอาขวดได้ก็ได้เป็นที่ใดก็ได้บ่ได้
น้องไม้
สู่เด้อ ไอ้ขอเป็นแรงใจ ให้ ส่งความห่วงใย จากใจ คนเคยร่วม มา หัวน้องหาเขา สองเฮาจึงแยกกันมา หมดสิทธิ์ได้เดินเคียงข้าง แต่ยังคิดฮอดบ่ เศร้า
เดี๋ยวจะไม่นอน
เพื่อน้อง
เอาก่อนแม่
อะไร
เอาไปให้ปู่
ลงขอได้ยังไง
ลืม
ตื่นมาเนี่ยปู่ย่าไปเลย
เอา